วันนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงครับจะมารีวิวร้านอาหารญี่ปุ่นของนิกเขาหน่อยหนึ่ง อย่างที่บอกไว้ว่านิกเนี่ยกับพี่ๆเนี่ยเขามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งหงพระราม2ริวโฮ by เล่งหงก็คือเป็นร้านลูกของภัตตาคาร เล่งหงที่เปิดมากว่า 58 ปี อันดับแรกเลย เราอยู่บนถนนเส้นนี้เนี่ยมาถึง 29 ปีแล้วก็มีการพูดคุยว่าเอ๊ะลูกๆก็บอกว่าอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งแรกเลยผมอยากให้ร้านอาหารญี่ปุ่นที่คุณเปิดเนี่ยมันเป็นแหล่งรวม ความเป็นญี่ปุ่นแบบ original คือแท้ๆนะร้านอาหารญี่ปุ่นที่ในความฝันของเราที่เราอยากจะทำก็คือเฮ้ยถ้าคุณอยากจะทำผมสนับสนุนคือขอให้ร้านนี้กินได้ทั้งครอบครัวกินได้ทุกวันอันดับที่หนึ่งสูตรอาหารต้องใกล้เคียงแบบโบราณมีอะไรบ้างราคาต้องกินได้ทุกวันราคาไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงจนเวอร์แบบโอ้กินอะไรว่ากินอาหารญี่ปุ่นทีจนไปเป็นเดือนเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่กินได้ทุกวันอาหารญี่ปุ่น original มีอะไรบ้างเมื่อ 20-30 ปีแล้วสิ่งแรกเลยครับนี่เลยฮะเมนูนี้ เทมปุระ กุ้งเทมปุระเป็นเมนูที่รักกันทั้งครอบครัวใครๆก็ชอบและต้องกินกับอะไร กุ้งเทมปุระที่ดีนะฮะบอกเลยว่า ถูกหลักก็คือการยืดตัวกุ้ง ให้เป็นเส้นตรง นะ แล้วก็หัวไชเท้า ใส่เข้าไปในน้ำซุป อันนี้คือต้นตำรับที่ญี่ปุ่นทำกันซึ่งทุกวันนี้ใครก็ยังกินอยู่น้ำจิ้มอันนี้มันก็เป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเองเป็นสูตรแบบดั้งเดิมเลยนะ แต่ทีเด็ดคือเทมปุระต้องมีแป้งกรอบแล้วก็แยกส่วนอย่างนี้ เห็นไหมฮะเป็นเกล็ดขนมปัง ต้องมี ชอบซอสเทมปุระเป็นหนึ่งเมนูที่ลูกเด็กเล็กแดงพ่อแม่ยันอากงอาม่ากินได้หมด อันนี้ต้องมี สิ่งที่สองที่ต้องมีก็คือนี่ฮะ สุกิยากิ สุกี้ญี่ปุ่น มันไม่เหมือนสุกี้ที่คุณไปกินอยู่ในห้างที่ใส่หม้อไฟใส่อะไรต่างๆสุกี้ญี่ปุ่นมันเกิดมาจากน้ำซุปที่เขาเคี่ยวข้นสูตรน้ำซุปของเขา ออกมาเป็นสูตรของเขาเลยนะ นี่คือหน้าตาของร้าน ญี่ปุ่นที่อยู่ในฝันของเรากินกับอะไร ไข่ครับ ไข่ดิบครับ ร้านเราไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตอะไรมากนะฮะ เป็นร้านที่ผมว่าสมบูรณ์แบบของร้านอาหารญี่ปุ่นมากกว่ารับได้ ประมาณ40ท่าน50ท่านกำลังสวยๆ แล้วตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปร1แถม1นะโอมากาเสะ ที่ราคาจับแบบสัมผัสได้ 1,599 เหลือเพียง 1,199 บาท หรือแม้แต่งานเลี้ยงสังสรรค์ เราก็มีให้คุณนะครับ คุณสามารถมาเหมาร้านเราจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ของคุณได้ ลูกค้าตั้งแต่ 40 ท่านขึ้นไป นี่คือความครบถ้วนของริวโฮ by เล่งหง สนใจนะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ โทรมาพูดคุยกับเรา รับรองว่าเราจะบริการให้แบบประทับใจเลย อีกหนึ่งเมนูที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบในฝันของเราคือต้องมีคือ ซารุโซบะ หรือบะหมี่เย็นสูตรนี้ต้องเด็ด แล้วก็สูตรแบบดั้งเดิมนะบะหมี่ต้องเย็นนะ มากินกับอะไรฮะ นี่ครับ สูตรน้ำจิ้มหรือน้ำซอสเนี่ยเป็นสูตรของเรา ใส่ไชเท้าได้ ใส่ต้นหอมซอย แล้วก็ใส่วาซาบิเข้าไป อันนี้เพิ่มความเป็นอรรถรส เรารวบรวมเอาความเป็น original ของญี่ปุ่นที่คุณมาได้ทุกวันนะ ปิดท้ายร้านอาหารที่มีเกรดดี คุณภาพดีต้องมีโอโทโร่ขายทุกวัน ต้องมีโอโทโร่ขายทุกวัน แล้วก็มีคุณภาพของปลาหลากหลายอยู่ในร้านแห่งเดียวกัน ดีมาก ประทับใจ ถ้าคุณมาสักครั้งคุณจะประทับใจ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าร้านริวโฮ by เล่งหงตอบโจทย์ แล้วก็เป็นความตั้งใจของครอบครัวเล่งหง ที่อยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น ให้พวกคุณเนี่ย ในแถบพระราม2หรือฝั่งธนสามารถมาใช้บริการและมีความสุขกับครอบครัวคุณได้ โดยที่มีอาหารครบถ้วน รวมอยู่ในที่เดียวกัน ราคาไม่ได้แพงมาก ราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพ คุณสามารถมากินได้ทุกวัน แล้วเป็นแหล่งนัดพูดคุยทางธุรกิจของคุณ เลี้ยงแขกของคุณได้ สะดวกสบายเพราะว่าอะไรครับ ร้านเราตั้งอยู่ริมถนนพระราม2มีที่จอดรถประมาณ100 กว่าคัน คุณขับรถพาคุณพ่อคุณแม่มา จอดหน้าร้านเดินขึ้นมาได้เลย วีลแชร์ก็มีเรียบร้อย มีครบถ้วนเหมาะสำหรับคุณจะพาคนสำคัญของคุณมาลิ้มลองอาหารญี่ปุ่น วันนี้แนะนำเลยริวโฮ by เล่งหงเฮียซ้งการันตี เรารวมเอาฝันของเรามาอยู่ที่ริวโฮ by เล่งหงฝากด้วยนะครับ ขอฝากเลย เปิดใจ เปิดปาก แล้วก็เปิดกระเพาะของคุณมาเจอกับเรา ตระกูลเล่งหงได้ที่ริวโฮ by เล่งหงด้านหน้าเล่งหงพระราม2นะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้สนใจโทรมาได้เลย ติดต่อเราด่วนด่วนด่วน ไปแล้วครับ